สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนทำ quest เพื่อรับเรือฟักทองฟรีสองลำนะครับกับรองเท้าที่ผมใส่อยู่แล้วก็ glider ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะตัวที่ผมบินอยู่นี่นะครับแต่ก่อนไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ไว้ให้ผมกันด้วยนะครับใกล้จะ สองหมื่นห้าพัน sub แล้วเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โอเคก็อย่างที่ผมบอกทุกคนไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำ quest ในส่วนของ quest ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับที่จะได้รับเจ้า glider ที่ผมใช้อยู่นะครับก็ก็รองเท้าที่เป็นรองเท้าแจ็คนั่นเองนะครับทุกคนที่ผมใส่อยู่นี่นะ เวลากลางคืนมันก็จะมีแสงมีเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะครับทุกคนแล้วก็มันยังจะมีในส่วนของเรือฟรีอีกสองลำด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับซึ่งเจ้าเรือฟรีเนี่ยจะเป็นเรือฟักทองนั่นเองนะครับก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะมีอยู่สองลำนะครับก็คือ Ghost Deer นะครับทุกคนแล้วก็ Classic Pumpkin นั่นเองนะครับทุกคนตัวเจ้า Classic Pumpkin เนี่ยจะมี speed อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับส่วนเจ้า Ghost Deer เนี่ยจะมี speed อยู่ที่สองร้อยนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ก็สามารถทำ quest แล้วก็รับไปใช้กันได้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนย้ำว่าฟรีนะครับแล้วก็ quest เนี่ยทำง่ายมากด้วยนะครับโอเคพูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ quest กันเลยนะครับทุกคนว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับอย่างแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ย warp ไปที่เกาะฮาโลวีนก่อนเลยนะครับนี่พอเรามาถึงเกาะฮาโลวีนแล้วนะครับให้เราหา เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าเจ้า Pumpkin King นั่นเองนะครับทุกคนนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือถ้าเรา warp มาเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายของน้ำพุนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถมากดที่น้องได้เลยนะครับจากนั้นมันก็จะมีขึ้นให้รับ quest นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับจากนั้นมันก็จะเป็น quest ให้เราเนี่ยไปตามหาฟักทองนั่นเองนะครับทุกคนทั้งหมดสามลูกนะครับแล้วก็แกะสลักแล้วก็ทำการมอบให้ เอ็น พี ซี วิธีการทำเนี่ยเราก็จะต้องรับ quest นะครับทุกคนจากนั้นเราก็เดินขึ้นมาทางข้างๆหม้อแม่มดทางนี้นะครับแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับทุกคนพอถึงตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะครับไปตรงที่มันจะเป็นคล้ายๆแปลงผักนะครับทุกคนตรงนี้จะมีฟักทองเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเดินไปแล้วก็ไปเก็บฟักทองอย่างนี้ได้เลยนะครับก็คือกดเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนจนครบสามลูกนะครับจากนั้นหลังจากที่ทุกคนเก็บครบทั้งสามลูกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทุกคนให้ทำการเดินไปตรงที่แกะสลักนะครับทุกคนหรือว่าไอ้ตรงรถที่เป็นรถฟักทองตรงนี้นั่นเองนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองคันเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าจะเป็นคันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถมาใช้คันนี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็กด E ค้างนะครับทุกคนหรือว่ากดปุ่มค้างนั่นเองนะครับทุกคนพอกดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดทั้งหมดส สาม รอบเพื่อแกะสลักฟักทองทั้ง สาม ลูกนั่นเองนะครับพอเราแกะสลักเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ทุกคนไปที่เมืองปกตินะครับทุกคนโอเคให้ทุกคนมาที่ Moose Wood นะครับทุกคนหลังจากที่เราวาร์ปมาเนี่ยเจ้า เอ็น พี ซี ตัวแรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็คือทางขวาหรือว่าข้างๆบ่อน้ำนะครับทุกคนมันจะเขียนอยู่ว่าอีเวนต์นะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยทำการกด E ตรงนี้นะครับทุกคนจากนั้นมันก็จะให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนถ้าหากมันให้ไม่ได้หรือว่ามันบั๊กยังไงเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยออกเข้าใหม่แล้วก็มาให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับพอหลังจากเราให้ตัวนี้เป็นตัวแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางไปอีกเกาะหนึ่งกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเบิกเรือสักครู่นะครับคิดว่าน่าจะเอาลำนี้ไปนะครับทุกคนซึ่งเกาะที่สองเนี่ยน้องก็คือเกาะที่มีชื่อว่าโรสลิสนั่นเองนะครับทุกคนน่าจะอ่านถูกนะโรสลิสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่นี่นี่น้องคือเกาะนี้นะครับทุกคนก็คือเกาะโรสลิสเบย์นั่นเองนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยมาที่เกาะนี้นะครับเป็นเกาะแรกเลยนะจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาเบรกอยู่ที่แถวๆตรงนี้นะครับแล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีอีเวนต์เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ เอ็น พี ซี อีเวนต์นั่นเองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนมากด E เพื่อให้ตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่ทุกคนกดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการให้ฟักเออฟักทองแกะสลักอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ที่สุดท้ายของเรานะครับทุกคนที่เราจะต้องทำการเอาไปให้นะครับเดี๋ยวผมขอเบิกเรือใหม่แล้วกันนะเพราะว่ามันดูแบบชนขี้เกียจถอยหลังนะครับทุกคนโอเคและที่สุดท้ายที่เราจะต้องไปให้นะครับทุกคนน้องก็คือทางด้านของเกาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวรอชื่อมันขึ้นก่อนโอเคเกาะซันสโตนนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งจะอยู่ข้างๆกันตรงนี้เลยนะครับนี่นะเกาะโรซิสเบย์จะอยู่ทางนี้นะครับทุกคนแล้วก็เกาะซันสโตนจะอยู่ทางนี้นั่นเองนะครับซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่เกาะซันสโตนนั่นเองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนทำการเดินทางมาที่เกาะซันสโตนนะครับทุกคนแล้วก็เอาเอาชนชนชนเนี่ยคือมันเบรกยากมากเลยนะทุกคนไอ้เจ้าฟักทองเนี่ยแต่ว่ามันแรงมากเลยนะครับโอเคจากนั้นให้ทุกคนเดินทางมาตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเห็น เอ็น พี ซี เนี่ยยืนอยู่ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับจากนั้นให้ทุกคนทำการกดให้ไปเลยนะครับทุกคนแบบนี้นะครับพอให้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อความของแจ็คขึ้นมาประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับหลังจากที่มันขึ้นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนวาร์ปไปที่เมืองฮาโลวีนได้เลยนะครับทุกคนจากนั้นก็ทำการส่ง quest ในส่วนของเจ้า Pumpkin King นั่นเองนะครับหลังจากที่ทุกคนส่ง quest ของ Pumpkin King เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะได้รองเท้าเจ้าอันนี้มานะครับทุกคนก็คือรองเท้าที่ผมใส่อยู่ที่มีชื่อว่า Jack Trade นั่นเองนะครับทุกคนทุกคนจะได้รองเท้านี้มาแล้วก็จะได้ในส่วนของเรือคลาสสิก Pumpkin ธรรมดานะครับทุกคนที่เป็นสีแดงๆที่ผมให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็อีกอันนึงทุกคนก็จะได้รับในส่วนของฉายานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งฉายาที่ทุกคนจะได้เนี่ยจะเป็นในส่วนของอยู่ไหนนะโอเค Pumpkin Creator นะครับทุกคนก็คือฉายานี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทุกคนก็ทำการรับ quest อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็น quest ที่สองแล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนกดรับเหมือนปกติเลยนะครับพอทุกคนรับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยไปตกปลาที่มี mutation ของฮาโลวีนนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนโอเคหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการไป ตกปลาได้เลยนะครับทุกคนแนะนำว่ามาตกตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนแบบข้างหลังใกล้ๆตรงนี้นะเนี่ยทุกคนก็มายืนตกแถวๆตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเบ็ดที่ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเบ็ดนี้นะครับทุกคนซึ่งน้องก็คือเบ็ด Spooky Rod นั่นเองนะครับทุกคนส่วนวิธีการได้รับ Spooky Rod เนี่ยทุกคนจะต้องไปหากอบบินนะครับทุกคนเพื่อทำภารกิจแล้วก็เอาถุงแม่มดนั่นเองนะครับจากนั้นก็เอามาให้แม่มดตรงนี้นะครับทุกคนผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ สิบ ถุงนะครับทุกคนทุกคนจะได้รับในส่วนของเจ้าเบ็ด Spooky Rod นั่นเองนะครับซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยใส่ไปกี่ถุงแล้วทุกคนก็สามารถกดไปที่แม่มดได้เลยนะครับจากนั้นก็กดในหัวข้อที่สามนะครับมันก็จะบอกว่าทุกคนเนี่ยใส่ไปกี่ถุงแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถมาเอาไปหากอบบินนะครับทุกคนที่ปกตินะมันจะอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกอบบินเนี่ยนะครับทุกคนมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือกอบบินที่ให้เราทำ quest นั่นเองนะครับหลักๆมันจะอยู่อยู่แค่สามเมืองนะครับทุกคนก็คือมูสวูดหนึ่งแล้วก็ฟอร์ซเคนแล้วก็มัสโกฟนั่นเองนะครับทุกคนมันจะอยู่แค่สามเมืองนี้นะครับทุกคนก็ดูดีๆนะครับมันจะมีออร่ารอบตัวแบบนี้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะเห็นออร่าของมันนะครับจากนั้นให้ทุกคนกดทำ quest กับมันนะครับเพื่อทำ quest ต่างๆนะครับ quest มันก็จะมีวนๆนะครับทุกคนก็คือมันจะมีให้เดิน หนึ่งพัน ช่องนะครับทุกคนแล้วก็เดินรอบๆตัวมันประมาณห้าสิบเออห้าร้อยนะครับทุกคนแล้วก็กระโดดห้าสิบครั้งแล้วก็กระโดดจากที่สูงนะครับทุกคนแล้วก็ปีนบันไดห้าสิบตกลงมาสิบห้าชั้งนะครับทุกคนแล้วก็ยืนเฉยๆเป็นเวลาสามสิบวิแล้วก็วิ่งเป็นเวลายี่สิบวินั่นเองนะครับทุกคน quest มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนอันนี้ที่ผมได้เนี่ยก็คือการตกมาด้วยความสูงสิบห้าช่องนั่นเองนะครับทุกคนผมก็จะลองขึ้นไปแถวๆตรงนี้นะครับทุกคนจากนั้นก็กระโดดลงไปอย่างนี้เลยนะครับโอเคสิบสามนะครับทุกคนเหมือนจะยังไม่พออาจจะต้องขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับทุกคนเพื่อที่จะกระโดดได้สูงกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เอ๊บอ่านี่เรียบร้อยนะครับทุกคนจากนั้นเราก็สามารถส่ง quest ได้เลยนะครับพอเราส่ง quest เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของถุงแม่มดอย่างนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งน้องเนี่ยจะมีชื่อว่า Wisher อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนที่เป็นถุงดำๆอย่างนี้นะครับจากนั้นให้เราเอาถุงเนี่ยไปใส่ให้ในส่วนของหม้อแม่มดนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถมากดตรงนี้จากนั้นก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็จะได้รับของต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งถ้าใส่ใส่ครบสิบครั้งเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเบ็ดนี้ที่ผมบอกนั่นเองนะทุกคนจากนั้นทุกคนก็สามารถเอาเบ็ดนี้เนี่ยไปตกเพื่อรับสถานะต่างๆได้เลยนะครับซึ่งความสามารถของเบ็ดนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ปลาเนี่ยติด mutation ในส่วนของฮาโลวีนเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองตกให้ดูนะครับอ่านี่ได้มาแล้วนะครับทุกคนตัวหนึ่งนะเราก็จะลองดึงดูนะครับปึ๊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 บได้ไหมได้ไหมตัวนี้ลบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed เลยนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะผมค่อนข้างดึงไหวนะครับทุกคนขาดอีกนิดนึงปึ้ม โอเค ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถตกไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะได้ในส่วนของปลาที่ติด Mutation Halloween ครบทั้งหมด ห้า ตัวนั่นเองนะครับ หลังจากที่ทุกคนทำ quest ทั้งสอง quest ที่ผมบอกเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้รับในส่วนของฉายานะครับ ทุกคนก็จะเป็นฉายาทั้งหมด สอง อันนะครับ ทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปเลย อันแรกก็จะเป็นในส่วนของ Pumpkin Gladiator นะครับทุกคนแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นอันที่ผมใส่อยู่ก็คือ Hello Maker นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะได้รับของเนี่ยประมาณ สอง ชิ้นนะครับทุกคนที่เป็นไอเทมหนึ่งเลยก็คือ Bat Glider นะครับทุกคนที่เอาไว้ ล่อนอย่างนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถล่อนได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Jack Trade หรือว่ารองเท้าแจ็คนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้วิ่งไวกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีแสงด้วยนะครับบางทีถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะมันก็จะมีแสงแบบวิบวับวิบวับนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าแสงมันเป็นยังไงนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยที่ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของเรือฟรีทั้งสองลำนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมี Ghost Daily แล้วก็ Classic Pumpkin อย่างที่ผมบอกไปเลยนั่นเองนะครับทุกคน quest แรกเนี่ยจะได้ Classic นะครับทุกคนส่วน quest ที่สองเนี่ยจะได้ Ghost Daily อันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองขี่ในส่วนของเจ้า Pumpkin Classic ให้ดูนะครับทุกคนเอาเอาลงน้ำโอเคซึ่งเจ้า Pumpkin Classic เนี่ยผมก็มองว่ามันเร็วนะครับทุกคนแบบว่ามันความเร็วหนึ่งร้อยนะครับเพียงแต่ว่าอัตราเร่งของมันเนี่ยค่อนข้างช้ามากเลยนะครับทุกคนเห็นไหมคือมันเร่งช้ามากๆเลยนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับทุกคนถ้าใช้จริงๆผมจะใช้เป็นส่วนของ Ghost Daily มากกว่านะครับทุกคนเพราะว่ามันมีความเร็วที่เยอะกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะอัตราเร่งมันเยอะด้วยนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง spawn ในส่วนของเจ้า Ghost Daily ให้ดูนะครับดูนะอัตราเร่งมันเยอะมากนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความเร็วสูงสุดที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยคือมันเร็วแบบปู๊ดเลยนะครับติดอย่างเดียวข้อเสียของมันคือมันเลี้ยวเป็นสิบล้อนิดนึงนะครับทุกคนมันก็เลยค่อนข้างเป็นข้อเสียหลักๆของเจ้าหัวฟักทองที่เป็นกวางตัวนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ